안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย Queen of K-pop นะครับ BLACKPINK นั่นเอง ตอนนี้ BLACKPINK ได้ทำสถิติใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับบน Spotify โดยสถิตินี้เนี่ยมาจากเพลง How How You Like That นั่นเองนะครับ How You Like That จาก BLACKPINK กลายเป็นเพลงของศิลปิน K-pop Girl Group นะครับที่มียอดสตรีมเนี่ยทะลุ หนึ่งพัน ล้านครั้งหรือว่า หนึ่งพัน ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify ได้เป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้เป็นเพลงแรกของ Girl Group จาก K-pop เลยที่สามารถทำยอดนี้ได้ ซึ่ง หนึ่งพัน ล้านสตรีมนะครับไม่ใช่จะธรรมดา เพราะว่ากว่าจะไปถึงได้ก็ไม่ง่าย ต้องเป็นเพลงที่ mass มากแล้วก็มีคนฟังเยอะจริงๆ คนสตรีมกันอยู่ในทุกๆวันจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเลยทำให้ยอดสูงขนาดนี้นั่นเอง ซึ่ง How You Like That เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเป็นเพลงแรกของ Girl Group จาก K-pop ที่สามารถทำยอดนี้ได้ ขึ้นแท่นนะครับเป็นเพลงที่อยู่ร่วมกันกับศิลปินระดับตำนานนะครับอย่างเพลง Work from Home และ Wannabe นั่นเองนะครับที่สามารถทำยอดนี้ได้ในฐานะของศิลปิน Girl Group ที่สามารถทำยอดสตรีมทะลุ หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงของ BLACKPINK ที่ปังมากๆ แล้วเราเชื่อว่าคนทั่วโลกเนี่ยชอบเพลงนี้กันสุดๆ ใครนะครับที่เป็นสาวก How You Like That ชอบเพลงนี้หรือว่าโดน How You Like That เนี่ยตกเข้าด้อม คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมสตรีมกันต่อได้เลยนะครับไปเก็บยอดเพิ่มเติมรวมถึงเพลงอื่นๆของ BLACKPINK ด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ อันยอง